ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงค่ะ คาวาม่าร้อยห้าสิบห้าพัดนะคะ ฟังเสียงแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะคะ ทักมาเลยนะคะ ตอนนี้รับประกันสองปีนะคะเครื่องคาวาม่า ร้อยห้าสิบห้าพัด มือหมุนนะคะตัวนี้มือหมุน นะคะใส่ได้ทั้งรถไถนาเดินตามแล้วก็รถอีแตนนะคะใส่ได้ทั้งสองอย่างนะคะตัวนี้ ดูโดยรอบนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ รับประกันสองปีนะคะสองปีเต็มนะคะ คาวาม่าร้อยห้าสิบห้าพัด สนใจทักมาเลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ จังหวัดยโสธรนะคะ กำลังจะเอาขึ้น อ่า ขึ้นรถนะคะ ลูกค้ามารับเองที่ร้านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ